ครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงกับรถตัดหญ้านะครับ โดยของ มาชิเทค เรานะครับ เป็นรถตัดหญ้าบังคับวิทยุนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เป็นหัวต่อแบบลูกบอลนะครับ ก็คือสามารถเอาไปต่อกับรถไถได้นะครับ
ยกค้างไว้นะดึงขึ้น
ก็เห็นว่าเป็นหัวต่อแบบ ลูกบอลนะครับ สามารถเอาไปต่อ กับรถไถแล้วก็รถ ATV ได้นะครับ นี่ครับ ตอนใส่ก็ใส่ให้เข้าล็อก ครับ พอใส่เข้าล็อกเสร็จครับ วันนี้มาดูตัวเรื่องของ กระบะนะครับ ตัวกระบะนะครับจะมีขนาด กว้างนะครับที่ 80 เซนนะครับ ยาว 140 เซนนะครับ แล้วก็สูงขนาด 60 เซน นะครับ บุด้วยสแตนเลสนะครับ บุด้วยสแตนเลสกันสนิม ครับ ก็คือเป็นกระบะอเนกประสงค์เลยนะครับ ประตูสามารถเปิดปิดได้นะครับ มีประตูหลังเปิดปิดให้ นะครับ เปิดได้ 180 องศา นะฮะ แล้วก็ ยางนะครับ เป็นหน้ายางแบบขรุขระเหมาะสำหรับผิวขรุขระเลยนะครับ เป็นผิวที่ เราสำหรับ เหมาะกับลุยดินนะครับ ขนาดใหญ่ นะครับ มีขนาดใหญ่ รับน้ำหนักตัวรถกระบะนะครับ รับน้ำหนักได้ 700 กิโลนะครับ แต่ถ้านำมาลากกับรถ ตัดหญ้าของเรานะครับ ลากได้ที่ 300 กิโล ครับ ตัวกระบะนะครับมีน้ำหนักทั้งหมด 50 กิโลกรัมครับ โดยประมาณ นะครับ